คุณพ่อ
ที่พวกนั้น
ผมไม่
ประเทือง
บอกอะ
เอาอ่ะ
เมืองจันทร์
เสือซ่อนเล็บอ่ะผมขอเป็นช้างซ่อนงานแล้วกัน
เสือเพนเสือเพน
มา
เอาดีๆให้ไม่ชอบ
ตอนนั้น ไอ้โตมาซื้อสติกเกอร์
เฮ้ยอีลูกทรพี
ปั๊บ
ข้าวหมูหยอง
คืออะไรวะ
โอ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
บอกปั๊บบอกปั๊บ
ไข่หมูฟอก
ไม่ใช่
คุณต้อยนาหอม
ข้าวเหนียวหมูดากดำมีหมอยหมาติดดัก
แท้จำได้ไหม
คุณเตรียม
ที่มันเอาสติกเกอร์บ้านกูอะเป็นสติกเกอร์ยันอะที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเราไป
บุญชู
เออ
แปะตรงพุงเต็มเลย
ใคร
ไอ้โต
ข้าวเหนียวหมูดากด
และคุณพี่ทนกัน
เต็มพุงอ่ะเนาะ
ำ
แล้วตะหลังด้วย
เอ้ยแทนมึงรับข้าว
นะครับคุณ
เหนียวหมู
เหนียวหมูดาก
ทน
ดากดำมีหมอยหำหมาติดดัง
ดำ มีดะ
คุณแม่น้อยแล
ขนหมาติดมาดากไอฟิวด้วย
มไทยสง
หมอยหมา
ของขึ้นแล้วจังหวะนี้
คุณคำพันธ์บุญชู
ของขึ้นแล้วบ้านหลังนี้มัน
ปล่อยของปล่อยของฟิวปล่อยของให้แรงๆเลย
คุณแม่จอมศรีโกศล
เจ็บจังเลย
ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว
ระงับของระงับของ
คุณณัฐพลหิ่งห้อยดี
ข้าวเหนียวหมูดากดำ
มีหมอยตีดากด้วย
คุณนพกิจทิพย์เกาะ
มีหมอยหมาติดดากด้วย
แล้วก็หำงานงาน
คุณพ่อสุขบุญหวาน
ปั๊บเลยปั๊บพี่มันของขึ้นแล้ว